ครับ
กดไลค์หน่อย
ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้อยู่ที่สวนผู้ใหญ่โชติคุ้มครองครับนี่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีครับนี่ FC ทั้งนั้นนะครับมาดูสวนทุเรียนผู้ใหญ่โชติครับสวยอายุกี่ปีผู้ใหญ่
12 ปีครับตรงนี้
12 ปีนะให้ผลผลิตตรงนี้ที่เหมาะครับที่เหมาะที่ลาดเอียงนะไอ้ตรงนี้ไม่เป็นการไส้ซึมแน่นอน1,000,000%นะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆกันบ้างนะครับ ครับ
คือทุเรียนเนี่ย
มือไม้ มาเยี่ยมชมนะครับ
นะครับ อย่างที่
สวนผู้ใหญ่โชติ
ผู้ใหญ่บอกว่ามันเป็นพืชรากลอยนะครับ
ดูครับ
เราจะมาให้มันเอาดินอะไรมาถมไม่ได้นะครับ เราต้องให้รากมันลอย
ดูครับนะดูต้นทุเรียนนะครับอายุ 5ปี6 ปีแต่นี่เก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้วนะ
การที่จะรากมันลอยขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันต้องมีอะไรล่อมัน
นี่ครับ
ใช่ไหมมันจะลอยขึ้นมาเฉยๆก็ได้ แต่ว่า ถ้ามันลอยแล้วมันกินอาหารเนี่ยดีกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาอินทรีย์วัตถุเอาปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ล่อรากมันขึ้นมากิน
พื้นที่ครับ นะบ้านยางหักนะ
การที่รากมันขึ้นมากินอาหาร หมายความว่ารากมันจะได้หายใจไปด้วย
ดูครับดูสภาพทุเรียนนะต้นสวยต้นอายุประมาณ 5-6 ปี
มันเป็นระบบรากลอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
นะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ
นะครับ
ที่พูดว่าดินตรงเนี้ยมันมีความหนาประมาณสัก30 เซนใช่ไหมหน้าดิน แต่ลึกลงไปมันเป็นหิน
ดินลูกรัง
เพราะฉะนั้น30 เซนอ่ะ มันพอเพียงพอที่จะทุเรียนมันจะโตได้นะครับ เนาะ นะอันนี้ก็คือทีนี้พอมาดูเนื้อดินนะครับ ถ้าท่านจับดูเนี่ย ผมจับดูแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นก้อนๆแบบเนี้ยแสดงว่ามันมีดินเหนียวมีอะไรอยู่เยอะ ดินเหนียวเยอะ ดินเหนียวเนี่ยมันจะทำเป็นก้อนได้ง่ายแต่ถ้าเป็นดินทรายเวลาเราปั้นนะครับ มันจะไม่เป็นก้อนแบบนี้นะครับ การที่ดินเหนียวเนี่ยมันจะดีกว่าดินทรายเพราะอะไรเราใส่ปุ๋ยใส่ อินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ยมันไม่ได้สูญเสียไปกับ การชะล้างลงไปข้างล่างนะครับ อินทรีย์วัตถุมันก็จะอยู่บนนี้ให้จุลินทรีย์ได้กินนะครับ อันนี้คือข้อดีของดินเหนียวนะครับ ปกติเราจะคิดว่าดินเหนียวดีกว่าดินทรายนะครับ ถ้าเป็นทางภาคอีสานดินทรายจะเยอะนะพอดินทรายเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นใส่อินทรีย์วัตถุ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยนะครับ อันนี้คือความโชคดีนะครับ เราใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ ถ้ามันไม่ไหลหนีไปทางอื่นนะครับ ถ้าไหลหนีนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันนะครับอย่างตัวนี้เป็น slope นะอาจจะต้องหาวิธีการ
อันนี้ผมกั้นตรงนี้ผมจะกั้นดินนะ
ดีแล้วตรงนี้เหมาะเลย
เนี่ย
กั้นไว้
ต้องใช้วิธีการนี้นะครับผม
ครับเนี่ย ใช่ ครับ
นะฮะ
ยกร่องแบบย่องมันนะป้องกันน้ำชะล้าง
อันนี้เป็นหินไม่เป็นไรฮะขอให้มี อ๋อ
<laughs>
ใช่
ตัดหัวหน้า
ใช่จะเป็นปัญหามากขึ้น
ครับ
ปลูกได้ไหมตอนนี้ปลูกอะไร